ฮะ โว้ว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  นี่มันข่าวดีไปเลยไม่ใช่หรือไงวะเนี่ย นี่นี่นี่แกรู้ข่าวหรือยัง
ฮะข่าวอะไรอ่ะ
ก็ข่าวเจ๊จอยอะสิ เห็นว่ายายเจ๊จอมโหดนั่นน่ะโดนรถชนเจ็บสาหัสนอนอยู่ ไอ ซี ยู แน่กรรมตามสนองจริงๆอ่ะ
ยังไงก็เหอะฉันว่านั่นเป็นข่าว
อย่างนี้ต้องแชร์ซะแล้ว จะได้รู้กันให้ทั่วย่านไปเลยอ่ะ
เฮ้ยอยา
ฮะ
นี่แกรู้ไหมการเผยแพร่และส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จเช่นการกดแชร์ข้อมูลเหล่านั้นน่ะมีความผิดตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ ห้า ของพรบคอมพิวเตอร์ปี หกสิบ เลยนะเว้ย
มามามันมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีเหรอ ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ด้วย
นี่แกได้คอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นไปหรือยัง
ยังอ่ะแต่เกือบไปแล้วอ่ะ
เฮ้อดีแล้วแหละถ้าเกิดแกโพสต์หรือคอมเมนต์ไปแกอาจจะเข้าข่ายความผิดหมิ่นประมาทมาตรา สามสองแปด นี่ถึงเจ๊แกจะเป็นคนน่ากลัวมากก็เถอะแต่การที่คนคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุจนเจ็บหนักเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรไปซ้ำเติมหรือสมน้ำหน้าเขาเลยนะ
แกก็พูดถูกของแกอ่ะ เพราะถ้าเป็นตัวเรานะ เจอเองก็คงยิ้มไม่ออกเหมือนกันน่ะ
ใช่และแกก็สมควรมีภูมิคุ้มกันในการใช้สื่อให้มากกว่านี้นะ ในยุคนี้น่ะไม่ว่าใครก็สามารถเป็นนักข่าวได้ทั้งนั้นแหละแต่มันก็มีทั้งข่าวขยะที่ไร้การตรวจสอบและก็ข่าวที่ไม่มีมูลความจริงผสมอยู่เลยก็มี
เอาเถอะ เอาเถอะ ไม่ว่าจะอาการเจ๊โหดนั่นน่ะจะสาหัสแค่ไหนอะ แต่ตอนเนี้ยฉันสงสารหมอที่ดูแลเจ๊แกมากกว่าอีกนะนั่นน่ะ
ไม่อะเจ๊แกสบายดีข่าวเนี้ยมันเป็นข่าวปลอม
แล้วแกรู้ชัวร์ได้ยังไงอ่ะว่ามันเป็นข่าวปลอมอ่ะ
ฉันเห็น
เมื่อไหร่
ตอนนี้นี่แหละ
โอ้ ฉันไปทำผมมาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง นี่ฉันกลายเป็นผู้ป่วยนอนอยู่ไอซียูแล้วเหรอนี่
เออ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 เจ๊จอย
มานี่